เอ้ยวีวีทำไมวีวีเข้าเกมอ่ะ
เกิดสาม เกิดสามคนเกิดสามคน
บ้านเล็ก บ้านเล็ก
สวัสดี
ฮะ
ทำไม
ครับ
อะไรพี่
วีวี
เฟดดี้เฟดดี้
เข้าเกมใหม่อ่ะ
เชฟเอ้ยไม่ใช่เฟดดี้เฟดดี้ก็เฮียแล้ว
พี่หนู พี่หนูไม่ได้ออนไลน์เลยนะ
เดโม เดโม
พี่จะเห็นหนูเข้าเกมได้อย่างไร
รู้ได้ไง ไม่มันขึ้นชื่อที่วีวีเข้าเกมอ่ะ
ใครเห็นเข้าเกมอ่ะ
ช็อกโก้บานาน่า
หนูช็อกโก้พีนัทไม่ใช่บานาน่า
บานาน่า โอ้บานาน่าใครครับเนี่ย มาแล้วตัวเลย
เอานิวอ่ะ
เขาอยู่ฝั่งบ้านใหญ่เหรอ
ใช่ อยู่ฝั่งบ้านเล็กครับ
เอานิวเหรอ
อ้าวเหรอ
เอานิวสินะไปก่อนละกันละ
ก็ผม เอานิวเหรอ
เจอกันนี้ชัวร์ นิวมาที่นี่เหรอ
ฮะ
พี่ป่า
วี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 อยู่ไหนนะไหนวะ ไม่เห็นใครเลย
หนูอยู่บ้านเล็กหนูอยู่บ้านเล็ก
อ๋อบ้านเล็กเหรอระวังระวังมีคนวิ่งไปหานะทั้งคนทั้งผีเลยระวัง
พี่เห็นวีพี่เห็นวี
<laughs>
พี่อยู่สายบนตรงเนิน
The fuck
โถเอ้ยไม่น่าเลย
พี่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  พี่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  ตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาอยู่บ้านเล็กนะ
พี่ตื่นเต้นกับหนูไหมพี่เขามา พี่ตื่นเต้นกับหนูไหม
ตีมาตีตีมาตี
พี่ตื่นเต้นกับหนูไหม
วีนี่วีนี่
เอาเลยพี่
The fuck ลูวิทไปอีกแล้ว
เออกระโจนไปดิเออไอ้นิว
เอาว่ะลูวิสเป็น
ไอ้วีนี่
พี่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 โอเคโอเคพี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มามาได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่พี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 ่หนูโดนหนูโดนหนูโดน
วีนี่เขาไงวะ วีนี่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 
นี่แน่ไม่นะ
เออ มันกินไม้ไปแล้ว
<chuckles> พี่เขาเอาใครเขาเอาพี่เอาพี่
ทำไมเขาเอากูล่ะ ไปโทนไฟเจอโทนไฟ
<chuckles> ฮะโทเทมอะไร
ปั่นเครื่องนี้ก่อนเดี๋ยวฮิวให้
ไม่รู้ พี่
มีตะเกียงนะพี่
โอเคโอเค
โอเค
ตะเกียงโทเทมไฟ
นิวนิว นิวนิววีวีเห็นเนินเมื่อกี้ป่ะโทนไฟ
พี่ พี่หนูโดนหนูเจ็บหนูเจ็บจัง
เกมเกี่ยวอะไรเกมเกี่ยวอะไร
แอก
ทำไมปั่นไม่เสร็จแล้วอะยังปั่นไม่เสร็จเลย
ตรงนี้มีอะไรให้เล่นไหมอะ เอาหนูพี่ไปแคะโทเทมได้พี่ไปแคะโทเทมได้
วีวีอยู่ไหน
อีตายยาก
วีวีเขารู้แล้วว่าพี่เห็นโทเทมเดี๋ยวเขาจะมาโทเทม
เขามีแล้วอุ้มเครื่องเขามีอุ้มแล้วอุ้มเครื่อง
อุ้ยล็อกเครื่อง
คุมล็อกเครื่อง
เฮ้ยโทเทมไฟอะไรอ่ะกูแกะเลยละกัน
โอเคผมไปละ
เดี๋ยวก็รู้
โทเทมย้ายปะโทเทมสองอันเลยอะโทเทมไฟอะ
เดี๋ยวก็รู้พี่แกะนี้ก่อนเดี๋ยวก็รู้
เอ๊ะที่ดินแน่เลยพี่
หรอ พี่แกะ
เออ
70แล้วเอาไง80แล้ว
แกะไป
90
อ่ะเอาเลยพี่แกะเลย
เถอะแกะไปเถอะแกะไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่
เฮ้ย
แล้วอันนู้นอะไร
ไม่รู้
รุ่นหายแต่ตั้งแต่ของพี่แล้วรุ่นหายแต่ของพี่แล้ว
ดูโฮมั้ง ไม่รู้
ใครอยู่ใกล้วีวีบ้างไม่มีโบโล
ผมอยู่ใกล้มั้งแต่ก็ไม่มีโบโลกลับมาแล้วมาเป็นตัว
ไม่ต้องมีบอลโลก็ได้
นึกว่าจะบอกว่าไม่ต้องดึง
เจ็บยูครับไม่มีกล่องไพ่บวยแล้วแต่ซ่อมฝั่ง
ง
เฮ้ย เฮ้ยเขามาเจอกูได้ไงนี่
ำซ่อมเลย เลย อุ้มแล้วอุ้มเครื่อง
มันไม่ได้แดกกู <laughs> กดยาวกดยาว
ตะเกียง เร่งไฟสองอัน
พี่อ้ำปั่นเหรอตรงนั้นอ่ะ
ปั่นอยู่กดยาวๆอยู่50แล้ว
แล้วทำไมเขาเดินมาเจอกูได้วะนะ เขาวางหลุมเขาวางหลุมเขากำลังจะมุดไปฝั่งบ้านเล็กนะ
มาตะวามาเครื่องนี้
เขามุดไปบ้านเล็กเขามุดไปบ้านเล็ก
มากับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เอาอยู่กับพี่อ้ำอยู่กับพี่อ้ำ
ใช่ใช่
พี่อ้ำอยู่บ้านใหญ่พี่อ้ำอยู่บ้านใหญ่
เหรอ
อ้าว
เอ้า
ไม่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอครับโอ้มาเป็น
พี่อ้ำเขาไม่ได้ไปหาพี่อ้ำเขาไปบ้านเล็ก
ไม่เมื่อกี้มันจะมุดมาแต่มันไม่มา
ตัวนะ
ไม่มามันไม่มามันไม่ขึ้น
เออพี่ได้เหรอวะ
<laughs>
พี่ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเองเดี๋ยวพี่ช่วยเองถ้างั้นอ่ะ
หนูแอบอยู่ตรงเครื่อง
ได้เหรอวะ
<chuckles>
ได้เหรอวะ
เนียนว่ะสุดยอด <chuckles>
ได้เหรอพี่อันนี้คือได้ใช่ไหมโอเค
ได้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
คือตัวแบบชุดมันดำ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
ตัวเดวิดนี่ก็ไม่น่าแอบได้ตัวอย่างใหญ่เลย
กลมกลืนกับเครื่อง
อ้าว
<laughs>
ไม่มีใครมาเหรอ
มีทันยังไงก็ทันสบายสบาย
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยหนูลืมเลยว่าพี่โดนแขวนอยู่
ปาไปบ้านใหญ่เดี๋ยวพี่แกะหลุม แกะไม่ได้วะ
ยัง
กลับไปแล้วพี่
ไปเลยไปเลย
ยัง
กลับไปแล้วนะกลับไปแล้วนะกลับไปแล้วนะ
ไปดิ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  เออไม่โดน1,000
อยากปั่นเครื่องแต่ไปบ้านเล็กไม่ได้อ่ะ
เออหนึ่งที
<laughs>
The fuck
แกะหลุมแกะหลุมกันแกะหลุมกันมานี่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 
ไม่ไหวแล้ว แป๊บ ได้แล้ว
แกะหลุม
ผมรู้แล้วแต่เรามีไป
ทำไมดูวุ่นวายกันมาตรงนั้นนะ
ใจเย็น
<chuckles>
มีเครื่องไหนให้ปั่นบ้างยังไม่ได้ปั่นเครื่องเลย
นิวเอาไฟฉายไหม อ๋อมีอยู่นี่นะ
อุ๊ย ใครผนึกประตู
ๆเอ๊ะ
บ้านเล็กเฮ้ยต้อง
เขาไล่ใครอยู่เนี่ย
ใจพี่
โยกโยกโยกมาเล่นบ้านใหญ่ที
กูแตก
ครับ
งกไม้ไงไม้แมทที่พี่วนยังอยู่นะ วนไป20 ล้านรอบส่องได้จริงเหรอโคตรเก่งอะส่องได้อะ
มันไม่ได้อ่ะมันพี่ก็ลงตรงไหนจะไปส่งไม่ได้
ถ้านิวส่องได้พี่ให้200เมื่อกี้โอ้โหเก่งเกินถ้าส่องได้
พี่ฮิวพี่หน่อยพี่
สองเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี้ก็เหรอ
หนูมาแล้ว
พี่งกไม้ไงนิวถ้าพี่ไม่งกพี่ไม่แตก
เดี๋ยวพี่
พี่มาตรงนี้ได้เหรอ
ไปช่วยกันไปช่วยกันไปช่วยกัน
เดี๋ยวพี่จะฉีกไปเล่นบ้านกูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะฉีกไปเล่นบ้านใหญ่
เห็นไหม
เบสเบนมาหนา
ไม่ต้องคิวไปแล้วบายบาย
หนูหนู หนูฮิวเร็วมากเลยนะหนูฮิวเร็วมากเลยอ่ะพี่ปายอยู่ไหนอ่ะ
เออ ไม่เอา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 เดี๋ยวแตกคู่
พี่อยู่เนิน
เดี๋ยวพี่
เนินไหนน่ะ
ไม่รู้มันจะมาหาพี่ไหมแต่พี่ฉีกให้ละ
เนินที่วีพี่ฮิวพี่เมื่อกี้
โอเคพี่มาหนูอยู่เนินพี่มาหนูฮิ
What อยู่กับพี่นะ
วีพี่ไปช่วยก่อนไหมอ่ะ
วให้หนูฮิวเร็วมาก
อยู่จริง
ได้พี่
อยู่จริง กูแตกกลับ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 วิ่งกลับไปวิ่งกลับ ไปวิ่งกลับไป วิ่งกลับไปนะเออ
ตรงนี้ไม่สนามเด็กเล่นชัดๆเลยอะไม่มีอะไรเลย
เอ้ยเอ้ยเขาเจอหนูทำไม ปอเชเจอกันวะ ไม่โดนงับก้นไป
พี่อยากไปช่วยว่ะแต่ว่าพี่
ผมล่ะ แล้วผมล่ะ
พี่ไปช่วยเขาอยู่กับหนู
แล้วผมล่ะ
พี่
ผมอยู่ข้างล่างนะพี่ผมจะขึ้นมายังไง
เขากลับไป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  พี่ช่วยทันไหมอ่ะ
ไม่ทัน
โอเคหนูไปหนูมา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 แล้วหนูมาแล้ว
พี่ยังไม่ทัน โอ้โหกูกดตายยากไปแล้วฮัลโหล กลับไปแล้วพี่ พี่ต้องลงไปช่วยเดี๋ยวนี้
ไม่มีบอลโล่บ่มีบอลโล่ไม่มีบอลโล่บล็อกให้ได้ไม่บอลโล่ไม่มีบอลโล่ไม่มีบอลโล่บล็อกให้ก่อนขึ้นมาบล็อกให้ก่อนบล็อกให้ก่อนนี่แน่
แฮ่บ่แฮ่บ่แฮ่บ่ แล้วมันโดนเกมกากชิบหายกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วเกม
แหก
<chuckles>
ส้นตีนหมาชิบหายเนี่ย
พี่อ้ามเขาเอาหนู
อุ้ยผมหลบแล้วเกมกากสัตว์
พี่อ้ำหรือพี่อ้ำจะไปแตะ
เอ้ยหนู
น่าจะอุ้ม
เกมกากเกมกากผมหลบแล้วเกมกาก
เขาอุ้มวีวีนั่นไง
เกมกากผมหลบแล้ว
พี่อ้ำทำอะไรอ่ะ
เกมกาก
ฮะปั่นอยู่ ก็เมื่อกี้พี่เป็นคนมาชุบอ่ะชุบคนเจ็บอ่ะใครชุบเอาชุบปลาเหรอโอเค
พี่อ้ำปั่นเหรอ ชุบหนูพี่อ้ำก็ไปช่วยนิว
เกมกากหลบแล้ว
พี่อ้ำยืนนิ่งอ่ะพี่อ้ำปั่นเหรอ
ปั่น
พี่ปา
พี่อ้ำ
<coughs>
เฮ้ยปิงปลาปิงที่1,100เย็ดแม่กูซวยละ
เขามาพี่อ้ำ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> พี่อ้ำจะแฮกอีกแล้วเหรอ
พี่ปิงขึ้น
แฮก 100%มาเนี่ยพี่อ้ำ
ขึ้นจริง
Help me please
พี่อ้ำจะสปีดอีกแล้ว
นิวคันมานิวคันมาได้ปะ
ผมยังไม่เต็มเลยพี่
เขาดัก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 
เอา
พี่ป่าเขาวิ่งเข้ามาในบ้านเลยพังไม้บ้านเลยแล้วอยู่ข้างในได้นะถ้าต้องอะนะ
กลับ
ไปนิว
ไปไหนอะ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ไปอะ
เอ้าแล้วไม่มีใครเอ้าแล้วพี่อ้ำไปช่วยวีวี่
ก็เดี๋ยวสิก็ผีมันมาเช็คเมื่อกี้
นี่ไงพี่อ้ำช่วยอยู่ เขากลับไปข้างนอกน่ะสวยพี่
ไปกลับแล้ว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 อยู่ไปคนอยู่
เฮ้ยมึงก็พยายามสุดๆเดอะเบสปะเนี่ย
Save the Best แล้วเขาจะตีนิวทำไมเอาเขากระโดดดีกว่า
เขาคิดขวาพี่เขาแห่แต่ผมอะ
เอากลับไปแล้ว
ผม
พี่วิ่งป่วนรออยู่
ทำไมฝั่ง
นิวพี่ขอเครื่องนี้พี่ขอเครื่องนี้แป๊บนึงได้ปะ
โอเคอยู่กับพี่แล้วตอนเนี้ย ณจุดนี้
ได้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 ทำไมฝั่งนี้มันสนามฟุตบอลยังไม่มีอะไรเลยอะเนี่ย
เออมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันมีไม้แค่สองไม้เองแล้วก็บ้านเล็กอะแค่นั้นอะ
หนูมาแล้ว
พับไปแค่แผ่นเดียวเอง
ฮิวเร็วมาก ฮิวเร็วมาก ฮิวเร็วมาก
ฮิวกันเลยฮิวกันเลย
ฮิวเร็วมาก
แล้วพี่ป่าไม่มายิง นะ
พี่ซ่อมพี่ซ่อมพี่ซ่อมพี่ปั่นไว้ หมายถึงเจ็บแล้วปั่นอะ
ปัดไวแต่มันมีตะเกียง
กลับมากลับมากลับมา
เฮ้ย วาร์ปไปไหนอะหาย
กลับมานี่
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษ
กลับมากลับมานี่กลับมานี่นิว
ไม่เสร็จแล้วแหละวะเนี่ย <laughs> ฮิวไม่เสร็จแล้วแหละเฮ้ย
เขาเอาคนท่อนซุงเขาเอาคนท่อนซุง แล้วเขาฮิวไม่เสร็จเหรอในวิวีบอกฮิวไวไง
พี่วิ่งแตก
ฮิว ใช่พี่
วีวีแกงเหรอ
ฮิวแตก
หนูไม่ได้แกล้งหนูไม่ได้แกล้งใครทั้งนั้น นี่แน่
1,000งามให้ผมหน่อยพี่
มึงมุดเก่งนะใช่ไหมมึงมุดเก่งนะใช่ไหม
เขากลับไปเขากลับไป เขาไปกลับ
กลับ กลับเดี๋ยวใช่ใช่กลับไปไหนกลับไปไหน
เขากลับ เขา
ถูกเขากลับไม่กลับเฮ้ย
กลับ
เอ๊ ให้เขา
หายหาย โอ้ย
สวย
แม่งเอ้ยมุมสอนพอ
เอ้าวีวีตาย
ไม่น่าใช่เซเดอร์เบนนะเนี่ยตีผมไม่พักเลยว่ะ เป็นเหยื่อมันจริงไหมนี่
<chuckles>
พี่ว่าอาจจะมีแต่ว่า
ปลาปั่นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
หนูปั่นเกือบเครื่องแล้วพี่
เฮ้ย เข้ายอก
โอเค
ปักเกม
นี่มันวีวีเข้าเกมใหม่อีกแล้วอ่ะ
ว้ายนั่นเด
เดี๋ยวกับผมพี่เครื่องสุดท้าย
มาแล้วมาแล้วพี่มีบอล
พี่ชื่ออะไรนะเข้าเกมใหม่อะ
ช็อกโก้
บานาน่า
พีนัท
<chuckles>
ช็อกโก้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 ตาย
ไปไหนเพื่อน
โอ้
โอ้ ลูกบา
นิวนิวยืนทำอะไรอ่ะ
โอ้ไปไหนผมยืนทำไม
ไม่เมื่อกี้พี่ไม่ปั่นอยู่หรอปลาพี่ปั่นอยู่นะ
เกม
งง
ไม่เจนนี่ไอ้หนูถึงถามว่าพี่ทำอะไร
แล้วพี่ดูปิงกูปิงบางน้อยกูตกใจเลยแก
พี่อ้ำคนละประตูไปเจอกัน
โอ้ my
ได้
god
หนูตายหนูตายได้หนูตายได้พี่อ้ำ
เมื่อตาท้าผมไม่ขึ้นสี่ อยากขึ้นสี่
พี่รอให้ดีกว่า พี่รออยู่
<clears throat>
หรือเอาพี่ป่ะนะ ไม่เอาอ่ะ
เขาเอาพี่ป่า
รออะไรล่ะ
เขางับ
เฮ้ย
เขาจะลอยพี่ตายยาก
ผมขึ้นสี่อ่ะ
หัว
เขาจะลอยพี่ตายยากเออพี่สวย
พี่อ้ำหนูอยู่บ้านเล็กพี่อ้ำพี่อ้ำออกไปเลยนะพี่อ้ำหนีไปเลย
โอเคโอเคเปิดประตูเปิดตู้มันใหญ่อยู่
พี่อ้ำหนีไปเลยพี่อ้ำไม่ต้องห่วงหนู คือหนูแตกแน่นอน
พี่อ้ำบอกกูไม่บอกกันแล้วกูจะออก
พี่ พับแม่งพับ
เอาสตันเอาสตันเอาสตัน
แม่งเลยนี่แน่
พับแม่งเลยละ
เอาสตัน
สวยพี่
กัน
สวยสวย
พี่ทำอะไร
แตกแตกแตกแล้ว
หลอกๆอุ๊ยงับก้น
อุ้ย
จิ้มตูดจิ้มตูด
พี่ทัน
แตก
เออสวยพี่
สวย ตายแล้วใช่ปะ
<chuckles>
ยัง
ยังเหรอ
แต่เบสเมนนะพี่พี่ออกเลยดีกว่า
ให้โอกาส
ยื้อ
เอาไม่เบสว่ะ
เอาแต้มไว้แล้วกันยื้อเอาแต้มไว้ยื้อเอาแต้มไว้อยู่รอ
ได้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 ทำไมหัวมึงไม่ชนต้นไม้แล้วกูก็หลุดลงมาวะ
<chuckles>
หัวกระหล่ำปี
เนี่ยต้นไม้ตรงนี้แง่งซะใหญ่เลยมึงเดินผ่านมาได้ยังไงเป็นวิญญาณเหรอ
<laughs>
พี่เขาเดินไปประตูเขานึกว่าพี่อยู่ประตูนู้นเว้ย เขาเดินตูดใหญ่มากเลยพี่
ไม่ ไม่มีเสียง
เขาเดินไปประตูนี้ไงประตูบ้านเล็ก
โนวันมะเนี่ยโนวันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรยื้อแต้มไว้ยื้อแต้มไว้
ไม่นะ หนูไม่รู้อะ skill ตี skill ตีอะ
เพราะว่าหลุมตรงนี้พี่แคร์ไปแล้วหลุมตรงแทงน้ำพี่แคร์ไปแล้ว
พี่เปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้ พี่อ้ำเปิดก่อนพี่เปิดก่อน
ไปก่อนละกัน
ยื้อยื้อ
ชี้อ้าวชี้หน้าขวักมือ
ขอแต้มดิ้นรน
ย่อย่อย่อย่
ซิกจัด
อย่อ
toxic เกิน
จริงเหรอไม่ได้ คุณโชคไม่ได้เล่นเลยวันนี้คุณโชคครับคุณโชคมาตอนเราตะลุมประเด็นอะ
แตงสี่อ่ะแตงสี่พี่ เฮ้ย โอเควันนี้
เออ จะมีโนวันมั้งดูทรงแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่เขาแห่ใส่
คิดว่าเดินเร็วไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
เฉยๆว่ะพี่
เฉยๆนะ
Discord ก็มีปัญหาเอ๊ะมีปัญหาอะไรอ่ะ
ไม่มีโนนะมีกลืนกิน อ๋อโทเทม
นั่นไง
นี่ไงที่แกะโทเทมกระต่าย
ไฟที่พี่แกะคือกลืนกินนะ
ของหนู